สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะมาเริ่มต้น พวงห้าร้อยเหมือนเดิม แต่เป็นสีน้ำตาลขาว สีสีมันดูเอ่อซอฟต์ๆนะเพื่อนๆนะ โอเคจ้า ขอตัวทำงานก่อนนะจ้า เราจะใช้สีดำ เราจะใช้สีดำไปเสริมด้านใน เพื่อเพิ่มสีสัน โอเค ร้อยจ้าเพื่อนๆ เหลือใส่โบ เหลือใส่พู่แค่นั้นเอง เดี๋ยวเราต้องหาดอกมาใส่ตรงนี้ ให้มันดูแบบว่า สมกัน โอเค เรียบร้อยแล้วจ้า ใส่ดอกไม้ล้อมลงไป ดูแมทกันใช่ไหมจ้า ต่อไปพู่เราเลือกพู่สีขาวดีกว่าเพื่อนๆ พู่ดำมันก็จะทึบเกิน เอาพู่สีขาวแล้วกัน โอเคจ้ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำโบเพื่อนๆ นี่เอาโบสีขาว เพราะว่าพวงของเราเป็นสีน้ำตาลขาว แบมันออก มันจะได้พองๆ ใส่ระบายที่เราตัดไว้แล้วนี่ ใส่ลงไป เสียบลง เสียบลงไปเลย ต่อไปเอาไม้ใส่ หมุน ให้มันแข็งแรง แข็งแรงแล้ว โอเค เหลือพู่ อ่า เราจะเริ่มทำพู่แล้ว พวงสี น้ำตาลเนาะ เราก็ทำพู่สีขาว มันก็จะดูเด่นเด่นขึ้นมา ทำให้สีมันโดดเด่นขึ้นมา ทำไปเรื่อยๆ จนหมด วันนี้อากาศดีเพื่อนๆ เหมือนฝนจะลงเลย ฟ้าเอ๋ยมีไว้เฮ็ดหยัง ถ้าอ้ายบ่นั่งเบิ่งดาวนำกัน บ่มีก็ได้ ปากซอยตรงนั้น ถ้าอ้ายลืมวันเคยเที่ยวร่วมทาง มีไว้ เฮ็ดหยังถนน ถ้าอ้ายบ่สน มาเดินเคียงข้าง เมื่ออ้ายเลือกคนผู้มา ทีหลังโลกนี้ทุกอย่าง เหมือนสิ้นความหมาย หากบ่มีอ้ายคือเก่า ใจเหงา ก็เริ่มไว้วัน ชีวิต ขาดคนร่วมฝัน สิ้นแรงใจ หากอ้ายเพียงนี้ ยังทิ้งลง น้องคง ฮักใครอีกบ่ได้ ตราบที่ทุกลมหายใจ คิดพอแต่อาย นั้น โอเคเพื่อนๆ กับเสร็จแล้ว นี่ไงจ๊ะใส่พู่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆอ่าเราเหลือใส่โบ โอเค นี่ไงโบของเราทำเรียบร้อยแล้วใส่เลย โอเคแล้วจ้าใส่โบแล้วเรียบร้อยจ้า เสร็จอีกหนึ่งพวงวันนี้สีน้ำตาลขาว โอเคสวัสดีนะคะเพื่อนๆที่รับชมขอบคุณค่ะ